Y มาขอมา K มาขวดมา A มาต่อเนื่องต่อไปคูณ15ครับผมขวดมาแถบทางล่างอุ้ย 12,000เย็ดเค โอ้โหดิสเกมนี้ไว้เยอะเป็นไงเป็นไง <laughs> โอ้โห ด่ามากๆจัดให้เลย 15,000เย็ดเคเอาดิ
โจรสล็อตไป
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่นให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป เอาแล้วผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตอีกเช่นเคยนะครับผม กับเกมกัปตันเบลดี้นะครับกัปตันเบลดี้ของเรานั่นเองนะครับผมเกมนี้หลายคนชอบมากแต่ส่วนตัวผมก็เฉยๆนะเฉยๆกับเกมนี้แต่ในเมื่อทุกคน request กันมานะครับผมเราก็จะจัดให้รอบละเท่าไหร่ดี80กำลังดีนะครับผมอย่างโจรสล็อตเขาจะไม่หมุนแบบมือเขาจะไม่หมุนแบบมืออย่างนี้เพราะเขาจะขี้เกียจนะครับผม อ่ะจัดไป เทอร์โบเลย บืด1,100นะทุน1,100ปืดปืด A มา Q มา คูณ3แล้ว ไอ้กลับมาคูณ1จะได้ ปืด มาดิครับ ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยกัปตันขึ้นหน่อย มากัปตัน กัปตัน ขึ้นคูณ2ให้ผมหน่อยขึ้นคูณ2หน่อยขึ้นคูณ2หน่อย คูณ2มาดิ คูณ2ยังคูณ2ยัง ฮุกขอ เคมาคูณ3แล้วนี้ขึ้นคูณ5หน่อยไม่ขึ้นนะ กลับมาคูณ1อีกเช่นเคย โบบะหน่อย โบบะอ้าว scatter สวยงามครับผมเข้ามาแล้ว3 6 9หมุนฟรี10รอบจัดไป มาเลยครับกัปตัน รอบแรกไม่มีรอบ2ไม่มีรอบ3มาแล้วครับ A ขึ้นคูณ6ต่อไปอ้าวเด้งกลับมาคูณ3ปึ๊บ ขึ้นคูณ6คูณ6ไม่ได้ ขึ้นคูณ6ขึ้นคูณ6อีก3รอบขึ้นคูณ6หน่อยได้ขวดขวดยังไงต่อ ไม่มีอีก2รอบได้ Y ได้ K สวย แหมมันไม่ขึ้นคูณ6ให้ผมเลยนะ ขวด หมด ได้มาเท่าไหร่ ปืด900กำไรสัก1,000ก็โอเคแล้วนะเกมนี้ผมว่า ผมไม่ค่อยถนัดไม่ใช่ไม่ถนัดด้วยคือมันกดปุ่มเดียวนั่นแหละแต่แบบ ไม่รู้ดิ ผมชอบหนูกับแปะมากกว่า มันไม่ได้หวือหวานะ ผมก็เลยไม่ค่อยเล่น ฟีเจอร์ free spin มันก็ไม่มีนะ เล่นหนักไม่ได้ ขวดมา คนใจร้อนแบบผมไม่ได้เลยเกมเนี่ยมันเหมือนจะแบบจะต้องมานั่งสมาธิรอแล้ว <laughs> เนี่ยมันยังไม่กระดิกไปไหนเลย เงินมันเท่าเดิมอยู่เลย หมดยังหมดแล้ว อ่ะต่อไป อย่าหาว่าผม discredit เกมนี้นะใช่ดิสแหละ <laughs> แม่งช้าแล้วก็แบบเนี่ยมันก็เด้งลงมาเด้งลงมา นั่นแหละเหลืออีก30รอบพอละ หายไป 4,000 เนี่ยได้หนูมา ได้แปะมาเสียไอ้นี่หมด <laughs> เค ได้เข้า scatter ครับผม หมุน10รอบฟรี อ่ะจัดไป อ่ะในเมื่อให้ฟรีมาแล้วก็ขอเยอะๆหน่อย อ่ะ Y มาขอมา K มาขวดมายังไง A มาต่อเนื่องต่อไปคูณ15ครับผม K มาเยี่ยม ขวดมาแถบทางล่างอุ้ย 12,000 เย็ดเค อุ้ยโอ้โหดิสเกมนี้ไว้เยอะเป็นไงเป็นไง <laughs> โอ้โห เพิ่งด่ามันไปเองเมื่อกี้ด่าแม่งทั้งคลิปอะ โอ้โห ด่ามากๆจัดให้เลย 15,000 เย็ดเคเอาดิ ด่าเยอะมันแจกเลยว่ะ <laughs> อีก7รอบอีก7รอบกูไม่เอาอะไรแล้ว ขอโทษที่ด่ามึงไปเยอะ <laughs> ขอโทษที่ด่าไปเยอะเย็ดเคเอาเคมา3อีก2ขวดมาต่อเนื่อง โอ้โห ด่าไปเยอะด่าไปเยอะแจกเยอะเลยมึง Q มา A มา A ไม่มาโอ้โหเดือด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 ขวดมาต่อเนื่องอีกดิ K มา A มาไหม A ไม่มา อีกรอบเดียว เย็ดเค ด่าไว้เยอะแม่งแจกเลย 17,520 อ่ะอีก27รอบหมุนไปหมุนให้หมดเหงาเหงาเผื่อได้เข้าอีก เออเอาดิ รอบละ80ปืดเข้าไป ปืด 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 ปืดเข้าไป ปืด หมุนให้หมดหมุนให้หมดขอมา ด่าทั้งคลิปอะบอกเลยเมื่อกี้ด่าทั้งคลิปแม่งแจกเลยเว้ย แจกมาเลย17,000เอาดิ ขอโทษครับผมจะไม่ด่าพี่อีกแล้วครับ อีก9รอบ คูณ2มา อ่ะ แล้วไงแล้วไงแล้วไงเล่า Q คูณ2ไปอีกดิ A คูณ3มาอีกดิ เฮ้ยไม่มีแล้วอีก800เรียบร้อยครับผมโอ้โหกัปตันฮุก <laughs> กัปตันฮุกกัปตันเบลตี้ด่ามันไว้เยอะมันแจกเลยเป็นไง 1,700 เย็ดเข้ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับผมไม่ต่อเนื่องแล้วนะเดี๋ยวจะแวะมาหาใหม่ขอโทษที่ด่านะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ครับผม biogaming1 นะครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้คลิปฮาๆแบบนี้นะครับผมก็ติดตามหลามแดงกันไว้ด้วยนะครับผม ในช่องโจรสล็อตนะครับผมแล้วก็มีช่องอื่นๆอีกนะครับผม123หลามแดงนะครับผมแล้วก็ช่องเกี่ยวเบ็ดโชว์ด้วยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนกำไรมาหมื่นกว่าๆแล้วคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
โจรสลัดไป